สวัสดีครับ วันนี้เช้า วันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 วันนี้มีนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอินะครับ มาฝาก สมาชิกอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ นิเคอิวันนี้นะครับ ผมชอบนะครับ คือทำตามสูตรนะครับ ทำตามสูตร ผมชอบตัวนี้นะครับ1กับ4นะครับ1กับ4นะครับ ถ้าจะให้วิ่งก็ผมชอบ1นะครับ1จับคู่ชุดได้เลยนะครับ1 4 1 6 1 7 1 9 4 6 4 7 4 9 6 7 6 9 7 9นะครับ ตัวชอบนะครับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับก็คงจะเป็น14นะครับ17 19นะครับ47นะครับ49 5ชุดนะครับ14 17 19 47 49นะครับ ตัวเน้นนะครับ 1นะครับ10หน่วยนะครับ ผมทำ10หน่วยผมตัดไปเลยนะครับ3ตัว ก็จะเหลือ7ตัวท่านที่ชอบก็ เล่นนะครับ49ชุดนะครับกลับนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีนะครับ1นะครับ2 4 6 7 8 9นะครับอันนี้คือ10หน่วยนะครับ10หน่วยท่านก็จับ แล้วกลับตัวไปเลยนะครับ จะเป็น1 2 2 1 1 4 4 1นะครับ พวกนี้นะครับกลับไปเลย49ชุด ครับก็ ให้สมาชิกไปพิจารณาดูนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้21นะครับ21 21เดือนเมษายนนะครับ ท่านที่ชอบชุดหลักนะครับ หลัก10หลักหน่วยอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ท่านก็จับกลับตัวไปเลยนะครับ1 2 4 6 7 8 9นะครับ ตัวเน้นของผมก็จะมี1 4 1 7 1 9 4 7 4 9นะครับ ตัวรูดตัววิ่งนะครับ บางถ้าในเน็ตเขาก็จะ รูดล่างนะครับวิ่งบนนะครับ รูดล่างวิ่งบนนะครับ ก็ ไม่ขาดทุนนะครับเผื่อออกไปหลักร้อยนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามโกสัมพีนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่นะครับถ้าว่างผมก็จะวางเลขหุ้นไทยด้วยครับ เว็บใหม่นะครับ ใครจะเล่นนะครับมีลาวสตาร์นะครับ มีลาวสตาร์มี ฮานอย VIP ฮานอยพิเศษฮานอยปกตินะครับมีนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีสมาชิกสมัครเลยนะครับผมก็ไม่อยากจะวางเท่าไหร่ถ้าไม่มีสมาชิกสมัครนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ